สวัสดีครับ ผมปลั๊ก AB Premium Motor ครับ วันนี้ผมอยู่กับรถใหม่ หนึ่ง คันนะฮะ เรียกว่าใหม่จริงๆนะครับ เป็นโฉมปัจจุบันล่าสุดเลยครับ มันคือ Mercedes-Benz GLC สามร้อย อี ครับ EQ Power ครับ ตัวนี้เป็นตัว Plug-in Hybrid นะฮะ AMG Dynamic ด้วยนะครับ และก็เป็นตัว Facelift เรียบร้อยแล้วนะครับ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ เพิ่งจดทะเบียนปี สองพันยี่สิบสอง เมื่อต้นปีที่ผ่านมานี่เองนะฮะ ด้วยราคาตอนนี้ที่ผมเปิดถูกกว่าป้ายแดงเป็นไหนๆครับ เพียง สามล้านเก้าหมื่นกับ เก้าพัน บาทเท่านั้น รายละเอียดตัวรถตามมาดูกันเลยครับ อยู่กับเจ้า เอส ยู วี ที่มีความ Luxury และพรีเมียมในตัวนะฮะ ขับเคลื่อน สี่ ล้อด้วย ด้วยพลังของเครื่องยนต์และระบบไฟฟ้านะครับทำให้ตัวรถเนี่ยมีความประหยัดน้ำมันมาก ๆ เลยนะฮะ เรามาดูในส่วนของโคมไฟหน้าก่อนนะครับ โคมไฟหน้าของเจ้า GLC สามร้อย อี คันนี้นะครับ เป็นโคมไฟหน้าแบบตัวท็อปแล้วนะครับ ลักษณะแบบรมดำ เป็น Multi Beam LED ครับ สามารถปรับแสงสูงต่ำได้อัตโนมัตินะครับเลี้ยวได้ตามวงเลี้ยวนะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของไฟ Daytime Running Light ให้ด้วย กระจังหน้าของเขาครับ เป็นกระจังหน้าลักษณะแบบ Diamond Grille นะครับ จะมีในส่วนของคิ้วโครเมียมต่างๆ ที่จะมีในส่วนของเพิ่มมิติให้นะครับ ไม่ได้เป็นเส้นโครเมียมตรงๆนะครับ จะมีลึกตื้นหนาบางตรงนี้ทำให้ตัวรถเนี่ยดูมีเสน่ห์มาก โลโก้ Mercedes อยู่ตรงกลางครับ รวมถึงดาวจมนะครับ ฝังอยู่ตรงกระโปรงหน้าฮะ กันชนหน้าของเขาเป็นกันชนหน้าแบบ เอ เอ็ม จี ครับ จะมีเขี้ยวนะครับซ้ายและขวาให้ ด้านล่างก็จะมีในส่วนของลิ้นที่เป็นโครเมียมแบบนี้นะครับ มาพร้อมกับกล้องรอบคันครับ แล้วก็ในส่วนเซ็นเซอร์กะระยะมีมาให้ครบสมบูรณ์นะครับตามมาดูทางด้านข้างกันต่อครับ เรามาต่อกันที่ด้านข้างของ GLC ครับ ตัวแก้มข้างก็จะมีโลโก้ EQ Power มาให้นะครับ บ่งบอกชัดเจนว่าตัวนี้เป็นตัว Plug-in Hybrid นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวล้อของเขานะครับ ล้อเนี่ยจะเป็นลักษณะปัดเงานะครับ แล้วก็ตัดกันด้วยแบบสีดำแบบนี้นะครับ ตามร่องต่างๆนะครับ สมบูรณ์มากครับ ตัวแก้มยางของเขานะครับ ตัวสเปคยางเนี่ยอยู่ที่ สองห้าห้า สี่ห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับ ตัวล้อก็เป็นล้อ เอ เอ็ม จี ยี่สิบ นิ้ว เป็นยางยี่ห้อ Pirelli นะครับ ตัว Scorpion นะฮะ ตัวล้อตัวยางสมบูรณ์มากครับ มาดูทางด้านข้างกันต่อครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวกระจกมองข้างที่มีไฟเลี้ยว แอล อี ดี ในตัวนะครับ ปรับองศาได้หมดทุกอย่างได้หมดนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ Blind Spot มาให้ด้วย คิ้วโครเมียม ในส่วนของรอบกระจกของเขานะครับ สวยสมบูรณ์มากๆนะครับ แล้วก็ชายบันไดนะครับ ไว้สำหรับขึ้นลงนะครับ สะดวกสบายมากนะฮะ ตัวมือเปิดของเขานะครับ คันนี้เป็นแบบ Smart Entry สามารถล็อกรถแล้วก็ปลดล็อกได้ทั้ง สี่ บานเลย ปลดล็อกอย่างนี้ล็อกรถนะครับ มองข้างก็พับอัตโนมัตินะครับ จะปลดล็อกเหมือนกันครับ ด้านหลังนะครับ เสียบมือลงไปง่ายๆแบบนี้นะครับ ปลดล็อกได้หมดเหมือนกันทั้ง สี่ บานครับ ด้านบนก็จะมีในส่วนของ rack หลังคามาให้นะครับ สามารถเก็บของได้นะครับ อยู่บนหลังคาเลยนะครับ เวลาเดินทางไกลๆนะครับ นั่ง สี่ คนนะครับ ใช้สัมภาระเยอะๆ ก็สามารถวางไว้ได้บนหลังคาเลยนะครับ ตามมาดูทางด้านท้ายกันต่อครับ มาถึงทางด้านท้ายรถครับ ด้านบนก็จะมีในส่วนสปอยเลอร์นะครับ ไฟเบรกดวงที่ สาม มาให้เรียบร้อยนะครับ ที่ปัดน้ำฝนหลังนะครับ โลโก้ จี แอล ซี สามศูนย์ศูนย์ อี Mercedes-Benz โฟร์ Matic ขับเคลื่อนสี่ล้อมาครบครับ โคมไฟท้ายของเขาครับ เป็นลักษณะโคมไฟท้ายแบบ สอง ก้อน Full แอล อี ดี ทั้งหมดครับ เป็นไฟท้ายแบบ Facelift เรียบร้อยแล้วนะครับ กันชนท้ายมีไฟทับทิมให้สอง สองข้างนะครับ แล้วก็ในส่วนของเซ็นเซอร์กะระยะมีมาให้ครบ กล้องถอยก็จะเปิดปิดอัตโนมัติจากในส่วนของมือเปิดฝาท้ายนะครับ ด้านล่างสุดก็จะเป็นของ diffuser นะครับ ที่เป็นลักษณะของพลาสติกแบบนี้นะครับ และก็ในส่วนของฝาท้ายนะครับ เราสามารถเตะเปิดเตะปิดได้ครับ ก็สะดวกสบายมากๆแบบนี้นะฮะ ฝาท้ายเปิดมาแล้วครับ เป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้านะครับ ด้านหลังนะครับ ช่องเก็บสัมภาระต่างๆ ด้านล่างของเขาเนี่ยจะเป็นในส่วนของแบตเตอรี่ไฮบริดซึ่งฝังอยู่ด้านล่างนะครับ แต่ก็ไม่มีอะไรครับ สามารถเก็บของได้เยอะพอสมควรนะฮะ มีเครื่องไม้เครื่องมือเดิมโรงงานมาหมด แล้วก็ในส่วนของม่านกันสัมภาระต่างๆ ยังอยู่ครบอยู่ดีเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของเบาะด้านหลังเนี่ยสามารถพับได้นะครับ โดยการดึงสลักแบบนี้นะครับ ซ้ายและขวาแบบนี้ เพิ่มสเปซครับ เพิ่มพื้นที่ในการใส่ของนะครับ อเนกประสงค์มากๆฮะ มาครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะพาไปดูในส่วนของภายในของเจ้า จี แอล ซี สามร้อย อี คันนี้ ตามไปดูกันครับ ตอนนี้ผมอยู่ภายในของเจ้า จี แอล ซี ครับ ลักษณะกุญแจเขาเป็นแบบนี้ ยังห่อพลาสติกอยู่เลยนะครับ ไม่เคยเอาออกมาใช้เลยนะครับ เหยียบเบรกครับ กด Push Start นะครับ สตาร์ทรถมาเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ปรับแอร์นิดนึง มา มาต่อกันครับ มาดูในส่วนของแผงประตูก่อนเลยนะครับ ตัวแผงประตูของเขาจะสลับลายไม้แบบใหม่แล้ว แล้วก็จะมีในส่วนของเครื่องเสียงที่เป็นยี่ห้อ Burmester ของ Mercedes เนี่ย จะมีในส่วนของเครื่องเสียงตัวนี้นะครับ อยู่ในตัวรถรุ่นที่เป็น top top เท่านั้นนะครับ เครื่องเสียงคุณภาพดีครับ ระบบ high-end เลย ตัวเบาะก็ปรับไฟฟ้าได้ครับ มี memory ให้ สาม จุดนะครับ รวมถึงตัวเบาะรองน่องเราสามารถปรับไฟฟ้าได้เหมือนกันนะครับ เวลาเดินทางไกลนะครับ ใช้ระยะทางไกลๆนะครับ อาจจะทำให้เมื่อยล้าได้บ้างนะครับ ก็ตัวรองน่องเนี่ยสามารถช่วยได้เยอะเลย ปุ่มปลดล็อกล็อกรถมาครบครับ กระจกออโต้ทั้ง สี่ บานนะครับ ปรับกระจกมองข้างพับกระจกทุกอย่างสัญลักษณ์ใหม่ชัดเจนมากนะครับ เปิดฝาท้ายนะครับจะอยู่ในส่วนของด้านล่างนะครับ มีที่วางแก้วให้ถึง สอง ใบ ระบบไฟหน้าก็มาพร้อมกับระบบไฟหน้าแบบออโต้ให้เรียบร้อยแล้ว ต่อมาเราจะไปดูในส่วนของพวงมาลัยครับ พวงมาลัยของเจ้า จี แอล ซี สามร้อย อี คันนี้เป็นพวงมาลัยแบบ เอ เอ็ม จี ตูดตัดครับ Multi Function ครับ ด้านขวาเนี่ยจะเป็นในส่วนของ Cruise Control นะครับ คันนี้เป็น Adaptive Cruise Control ด้วย สามารถเพิ่มความเร็วลดความเร็วได้แบบอัตโนมัติเลย เวลาล็อกความเร็วตามคันหน้าเรียบร้อยนะครับ เวลาคันหน้าเพิ่มความเร็วตัวนี้ก็จะเพิ่มอัตโนมัติเลยนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นในส่วนของคำสั่งเสียงต่างๆครับ เพิ่มเสียงลดเสียงรับสายวางสายนะครับ ได้หมดเลยนะครับ ปุ่ม Home ต่างๆนะครับ แล้วก็ตัว Touchpad ที่เป็นตัว Touchpad เล็กๆ แบบนี้นะครับ ไว้ในส่วนของคำสั่งตัวหน้าจอ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ นะครับ ส่วนด้านขวาก็จะเป็นในส่วนของฟังก์ชันนะครับ ตัวหน้าจอเรือนไมล์ของเรานะครับ ปรับได้หมดครับ ดูอัตราการกินน้ำมันได้ แล้วก็เปลี่ยนในส่วนของตัวหน้าปัดหน้าจอนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Navi ได้หมด จอแสดงผลทุกอย่างทำงานได้ครบเลย ด้านหลังของเจ้าพวงมาลัยของเขาก็จะมีในส่วนของ Paddle Shift มาด้วย สามารถ Shift Up Shift Down เปลี่ยนเกียร์ได้ครับ คันนี้มาพร้อมกับเกียร์ เก้า Speed G-Tronic ของ Mercedes เป็นเกียร์ตัวใหม่ล่าสุดแล้วนะครับ ด้ามเกียร์ก็จะอยู่ทางด้านขวานะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นในส่วนของปัดน้ำฝนต่างๆ เรามาดูในส่วนของตรงกลางกันบ้างครับ หน้าจอตัวใหม่แล้วนะครับ เป็นระบบ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ ของ Mercedes ครับ สามารถเป็นทัชสกรีนได้ผ่านตัวจอ หรือว่าใครไม่ถนัดก็สามารถใช้ทัชแพดตรงกลางตัวนี้นะครับสามารถเล่นได้หมด ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเชื่อมต่อโทรศัพท์ต่างๆ บลูทูธนะครับ ระบบนำทาง Navigation มาครบ วิทยุนะครับ สื่อบันเทิงต่างๆนะครับ ยู เอส บี นะครับ บลูทูธใช้งานได้เล่นได้หมดนะฮะ แล้วก็ในส่วนของไฟเรืองแสงในรถต่างๆนะครับ หรือ Ambient Light นะครับ คันนี้ โอ้โห Ambient Light มีเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็น Blue Ocean Blue นะครับ Purple Sky Red Moon นะครับ แล้วก็ โอ้โห เยอะมาก Down Blue Sun Yellow Jungle Green นะครับ เยอะมากๆ หลากสีเลยนะครับ ใครชอบแบบไหนก็สามารถปรับได้ตามใจชอบเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของโหมด อี คิว ครับ ก็จะเป็นในส่วนของการใช้พลังงานไฟฟ้าล้วนๆนะฮะ Mercedes-Benz ได้เคลมนะครับ เวลาเราชาร์จแบตเตอรี่ตัว Plug-in เรียบร้อยแล้วชาร์จเต็มนะครับ สามารถเดินทางไปกลับเนี่ยได้ราวๆประมาณ หกสิบ กิโลเมตรเลยนะครับ ใครที่มีไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานนะครับ อยู่ไม่ไกลจากบ้านที่พักต่างๆนะครับ วันๆหนึ่งเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องใช้น้ำมันเลยนะครับ ใช้ไฟฟ้าล้วนๆเลย รวมถึง Mercedes Me ครับ และแอปพลิเคชันต่างๆ เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้ครับ ไม่ว่าจะเป็น Android Auto หรือ Apple CarPlay คันนี้ตอบโจทย์ทุกความบันเทิงแน่นอนนะครับ ลงมาดูในส่วนของช่องแอร์ครับ ช่องแอร์ด้านหน้าของเจ้า จี แอล ซี เนี่ยด้านหน้ามีด้วยกันถึง ห้า ช่องครับ เป็นลักษณะทรงกลมนะฮะ แล้วก็แอร์ของเขาเนี่ยแยกอิสระซ้ายขวา ซ้ายและขวาแยกกันได้ shortcut ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น telephone navi radio media ถ้าใครไม่ถนัดในการ touch screen ต่างๆ สามารถใช้ปุ่ม shortcut เหล่านี้สั่งงานได้เลย แล้วก็ในส่วนของ touchpad ของเขาด้านซ้ายก็จะเป็นในส่วนของโหมดการขับขี่ครับ Dynamic ครับ ก็จะมีในส่วนของ Electric นะครับ Eco Comfort นะครับ Sport นะครับ Individual นะครับ สามารถปรับได้ใจชอบเลยนะครับ ใครชอบขับรถแบบไหน อยากจะประยุกต์การใช้งานเป็นของส่วนตัวนะครับ ก็ไปที่ Individual เราสามารถปรับได้หมด ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์นะครับ พวงมาลัยต่างๆนะครับ รวมถึงระบบการช่วยเหลือเลื่อนถลายด้วยนะครับ สามารถปรับได้หมดนะครับ Parking Sensor on off มีมาให้ครับ ตัว M ตัวนี้จะเป็นในส่วนของเกียร์ครับ ถ้าเรากด M ปุ๊บเนี่ย เราจะสามารถ change เกียร์ได้เองเลยนะครับ โดยผ่าน Paddle Shift Parking Pilot ตัวนี้มีมาให้ด้วยนะครับ ก็เรียกว่าเอาใจสาวๆเลยนะครับ ใครที่ชอบรถไซส์ใหญ่ แต่เวลาเจอช่องเล็กๆเนี่ยไม่มั่นใจในการจอดรถของตัวเอง เราสามารถใช้ Parking Pilot เนี่ยทำให้รถเนี่ยจอดเข้าซองได้เองเลยโดยอัตโนมัตินะครับ เปิดปิดตัวจอคันนี้มีมาครบครับ เร่งเสียงลดเสียงก็ใช้ได้หมดทุกอย่าง มาดูในส่วนของเลขไมล์ครับ อยากจะ present จริงๆครับ คันนี้นะฮะ เลขไมล์ของเจ้า จี แอล ซี สามร้อย อี ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบสอง เมื่อต้นปีที่ที่ผ่านมานี่เองนะฮะ mileage คันนี้วิ่งไปที่ หมื่น กับ สามร้อยสี่สิบสาม กิโลเมตรเท่านั้นเองครับ หมื่นสามร้อยสี่สิบสาม กิโลเมตรเท่านั้นเอง วิ่งไปแค่หมื่นเดียวนะครับ แต่ว่าราคาถูกกว่าป้ายแดงเป็นไหนๆเลยนะฮะ และก็ยังมีในส่วนของ warranty จาก Mercedes-Benz เนี่ยให้ถึงปี สองพันยี่สิบสี่ เลยนะครับ ใครซื้อปีนี้ก็ใช้ยาวครับ อีก สอง ปีสามารถเข้าศูนย์ดูแลแบบฟรีๆได้เลย มาดูในส่วนของด้านบนครับ คันนี้ เอ เอ็ม จี ครับ เพราะฉะนั้นจะมีในส่วนของหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ครับ บานใหญ่มาให้ ส่วนแรกก็จะเป็นในส่วนของม่านบังแดดครับ ส่วนที่ สอง ก็จะเป็นในส่วนของการเปิดปิดแบบออโต้ในส่วนของกระจกนะครับด้านบนนะครับ เป็นหลังคาแก้วบานใหญ่แบบนี้นะครับ แล้วเวลาเราจะปิดนะครับ ก็ปิดได้แบบออโต้แบบนี้เลยนะฮะ ตัวกระจกครับปิดมาก่อนนะครับหนึ่ง step นะครับ แล้วก็ในส่วนของม่านนะครับ ก็จะปิดตามมาแบบนี้นะฮะ อ่ะ ครบคันครับ ครบจริงๆครับ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ระบบเครื่องเสียง Entertainment ต่างๆ มาครบเลยนะครับ เลขไมล์ก็น้อยนะครับ แล้วก็รถเนี่ยมี warranty จากศูนย์ Mercedes ให้ด้วย ประหยัดมากๆ คุ้มค่า คุ้มราคาแน่นอนครับ ต่อไปผมจะลองไปนั่งด้านหลังครับ จี แอล ซี สามร้อย อี คันนี้นั่งสะดวกสบายแบบที่เขาว่ากันไหม ตามไปดูครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ในส่วนของเบาะด้านหลังครับ หรือเบาะแถวสองของเจ้า จี แอล ซี สามร้อย อี ครับ บอกเลยครับ feeling ในการนั่งสบายมากครับ ตัวเบาะเองนะครับ นิ่มตามสไตล์ Mercedes ครับ แล้วก็ในส่วนของหนังแท้ของเขานะครับ เดินได้ทุกอย่างนะครับ ตัวหนังต่างๆนะครับ ใหม่มากๆนะครับ ไม่มีรอยยับ รอยย่นใดๆทั้งสิ้นเลยนะฮะช่องแอร์ด้านหลังมีมาให้ถึงสองช่องครับสามารถปรับแรงพัดลมได้แต่ไม่สามารถปรับองศาความเย็นได้นะฮะแต่ว่าพอเพียงครับตัวแอร์ต่างๆนะครับเขี้ยวแอร์ต่างๆนะครับก็ใช้งานได้ดีแรงพัดลมก็แรงเหลือๆเลยนะครับแผงประตูก็จะมีในส่วนของดอกลำโพงจาก Burmester มาให้ครับลายไม้ของเขามีมาครบมีม่านข้างมาให้ด้วยนะครับสามารถดึงมาเกี่ยวแบบนี้นะครับม่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับไม่มีร่องรอยชำรุดและเสียหายใดๆทั้งสิ้นครับรถวิ่งมาแค่ หมื่น โลเท่านั้นนะครับใหม่มากๆไฟอ่านหนังสือทุกอย่างครบนะครับแล้วก็ในส่วนของเบาะหลังของเขาตั้งแต่เมื่อกี้ที่เปิดฝาท้ายดูนะครับสามารถพับเบาะได้ด้วยนะครับแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยตรงกลางอีกหน่อยครับจะมีในส่วนของที่เท้าแขนมาให้สมบูรณ์ครับสภาพหนังต่างๆนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของการเก็บวางของต่างๆที่เป็นผ้าลักษณะกำมะหยี่แบบนี้นะครับสมบูรณ์เหมือนกันนะฮะที่วางแก้วก็มีมาให้ถึงสองใบตรงกลางวางได้สองใบในส่วนของเท้าแขนนะฮะแล้วก็ในส่วนของแผงประตูเนี่ยก็จะมีในส่วนของที่วางแก้วมาให้ด้วยถึงอีกสองใบเพราะฉะนั้นด้านหลังเนี่ยสามารถวางแก้วได้ถึงสี่ใบด้วยกันสุดท้ายครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของหน้าตาเจ้าห้องเครื่องนะครับ อี คิว Power เป็นแบบไหนตามไปดูครับ มาดูในส่วนของหน้าตาห้องเครื่องครับของเจ้า จี แอล ซี สามร้อย อี อี คิว Power ครับสตาร์ทรถอยู่นะครับแต่ตอนนี้ตัดระบบเป็นแบบไฟฟ้าแล้วนะครับเงียบนิ่งมากๆเครื่องยนต์ของเขาเป็นเครื่องยนต์เบนซินครับขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรครับเป็นระบบไฟฟ้าขับเคลื่อนพร้อมกับระบบพลังงานของตัวเครื่องยนต์เองนะครับให้ความแรงของเขาเนี่ยผสมกันแล้วนะครับอยู่ราวๆสามร้อยยี่สิบแรงม้าเลยเอาว่ารถซูเปอร์คาร์มีหนาวนะฮะถ้าจะดันคันนี้เนี่ยคิดดีๆก่อนนะครับเพราะว่าด้วยตัวเครื่องยนต์พละกำลังของเขาเนี่ยเหลือเฟือแน่นอนนะครับคานหน้าเดิมครับสวยใสเลยนะครับไม่มีร่องรอยการแกะการงัดใดๆทั้งสิ้นนะครับน็อตแก้มข้างน็อตฝากระโปรงทุกอย่างเดิมโรงงานเลยครับแห้งๆเลยนะครับ ตัวแผ่นกันความร้อนนะครับสมบูรณ์มากนะครับสติกเกอร์โรงงานนะครับบ่งบอกของตัวน้ำยาแอร์ต่างๆสติกเกอร์จาก Mercedes ทุกอย่างครบนะครับไม่มีความเสียหายใดๆเลยนะครับตัวเครื่องยนต์เองก็แห้งๆครับไม่มีร่องรอยของอาการน้ำมันเครื่องซึมหรือว่าการผิดปกติของการทำงานของตัวเครื่องยนต์เลยสมบูรณ์มากครับไม่มีอะไรที่จะติเลยสำหรับเจ้า จี แอล ซี สามร้อย อี คันนี้ฮะสรุปนะครับ Mercedes-Benz จี แอล ซี สามร้อย อี ครับ อี คิว Power คันนี้เป็นตัว Facelift แล้วและเป็นตัว เอ เอ็ม จี Dynamic โรงงานครับตัวรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับจดทะเบียนเมื่อมกราคม สองพันยี่สิบสอง นี่เองครับด้วยเลขไมล์เพียง หมื่น กว่าโลเท่านั้นนะครับมี warranty จาก Mercedes-Benz ให้ด้วยถึงปี สอง พันยี่สิบสี่ เรียกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาเป็นไหน ๆ กว่าจะออกป้ายแดงนะครับ ราคาสูงกว่านี้ค่อนข้างพอสมควรเลย แต่วันนี้ AB Premium Motor ครับ เปิดราคาสำหรับ GLC สามร้อยอี คันนี้เพียง สามล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับสามล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น มาพร้อมดอกเบี้ยเริ่มต้นพิเศษนะครับ เพียง สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นสำหรับ สี่สิบแปด งวดครับ ใครสนใจโทรสอบถามครับ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ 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 ห้า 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 ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ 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 ห้า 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 และช่องทางทางออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube รวมถึง TikTok ครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ AB Premium Motor ด้วยนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure com.